ครับสำหรับเหตุผลที่ผมเลือกที่จะศึกษาที่มสธนะครับก็คืออันดับแรกก็คืออยากจะเรียน ในมหาวิทยาลัยเปิดนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถบริหารเวลาของเราเองได้เนื่องจากว่าเรามีงานประจำนะครับส่วนเหตุผลที่สองก็คืออยากจะเรียนเรื่องสาขาวิชานิติศาสตร์หรือกฎหมายนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่สถาบันที่เปิดสอนและเป็นมหาวิทยาลัยเปิดสุดท้ายก็เลือกที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเนื่องจากว่า มีมีคนที่รู้จักนะครับเคยศึกษาอยู่ที่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้ว ก็พูดถึง ในด้านข้อดีหลายอย่างนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสถานที่สอบนะฮะซึ่งจะค่อนข้างสะดวกในการที่จะไปสอบครับ
คือเหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนมสธ ก็คือชอบในวิชานิติศาสตร์อยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่ความที่ว่าเมื่อจบมัธยมปลายคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้เป็นพยาบาลดังนั้นก็ทำตามที่คุณพ่อแม่ใฝ่ฝันเพื่อจะดูแลท่านในบั้นปลายแล้วก็เมื่อเสร็จภารกิจตรงนั้นก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะยี่สิบกว่าปีก็ย้อนกลับมาในทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพื่อให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
สำหรับเหตุผลที่เลือกเรียนนิติศาสตร์ของมสธนะครับ ก็คือมีความสนใจทางด้านกฎหมายอยู่ในเบื้องต้น แล้วก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเรียนที่สถาบันไหนก็ พอดีว่า เข้าไปที่เซเว่นนะครับ ก็เห็นใบสมัคร ซึ่งก็โอ้โหใบสมัครซื้อสะดวกมากเลย ก็เลยใช้ซื้อใบสมัครของมสธ แล้วก็เห็นว่าสถานที่สอนเสริมเนี่ยอยู่ไม่ไกล ก็เราสามารถไปได้สะดวก ก็เลยตัดสินใจเลือกของมสธครับ
คือในเมื่อเรารู้เกณฑ์แล้วว่าเราจะตกไม่ได้แล้วก็ลงทะเบียนก็ต้องเป็นเทอมละสามตัวครบแต่ว่าในเมื่อสามตัวมสธก็เปิดโอกาสให้ไม่จำเป็นต้องสอบพร้อมกันทั้งสามวิชาก็ได้ในเทอมแรกเราจะยังไม่ทราบในเมื่อเราเรียนแล้วเรามีเครือข่ายจากการสอนเสริมรุ่นพี่ก็จะแนะนำว่าเราสามารถที่จะ ยังไม่เข้าสอบเขาก็จะเรียกว่าผลการสอบออกมาจะเป็น I นะติด I เขาเรียกกันนะคะ incomplete เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะวางแผนว่าความพร้อมสำหรับเทอมนี้เราอาจจะพร้อมที่จะสอบแค่สองชุดวิชากรแล้วก็ติด I ไว้ตัวหนึ่งเมื่อผ่านไปอีกนะคะเมื่อประกาศผลสอบมาแล้วได้อะไรแล้วเราก็ลงทะเบียนเป็นสอบซ่อมแล้วก็มาเก็บตกชุดวิชานั้นที่เหลือเพื่อที่จะแบ่งน้ำหนักความยากง่ายของชุดวิชานี่ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ได้ได้ตามเป้าแต่บางครั้งการตั้งเป้าของเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำตามเป้าได้เสมอไปเราจะต้องเผื่อใจตรงนี้ด้วยว่ากะว่า วิชานี้จะถึง Honda แล้วไม่ถึง เราก็ต้องมาทบทวนว่าไอ้ที่เราคิดว่าเราทำได้ตอบถูก แต่อาจจะเป็นถูกของเราแต่ไม่ใช่ถูกตามหลักวิชาการ ก็จะได้กลับมาทบทวนค่ะ
สำหรับเทคนิคการเรียนเพื่อให้ได้เกียรตินิยมตรงนี้ก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ไม่ได้มุ่งที่จะเรียนเพื่อให้ได้เกียรตินิยมนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเทคนิคที่เราใช้มันอาจจะเหมาะสมนะครับ ก็เป็นว่าตั้งแต่เรื่องของการวางแผนการเรียนก่อนเป็นอันดับแรก วางแผนการเรียนว่าเราจะต้องจบภายในสามปีตามหลักสูตรก็คือมันมีกติกาของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้ยูเลยก็ทำยังไงที่จะไม่ได้ยูก็วิ่งหนียูกันสุดขีดนะครับของมสธ แล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ยสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่า จะต้องอ่าน เป็นไปตามที่ทางตำรามสธเขาจะบอกอยู่แล้วว่าวิธีอ่านหนังสืออ่านอย่างไรตรงนั้นมีครับไม่ยากเลย ถ้าถ้าอ่านบทแรกๆหน้าแรกๆก็จะมีแต่ส่วนหนึ่งก็จะมีปัญหาว่าไม่ได้อ่านหน้าแรกๆแล้วก็ข้ามไปลุยเข้าไปในบทเลยก็ทำให้ขาดความเข้าใจ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทางการเข้าสอนเสริมเข้ารับการสอนเสริมนะครับ เพราะว่าความเข้าใจตรงนี้เราอ่านเท่าไหร่บางครั้งไม่เข้าใจ แต่พอได้อาจารย์มาแนะนำนะครับอาจารย์มาแนะนำนิดเดียวนะฮะ ตรงนี้ความรู้ที่เราสิ่งที่เราสงสัยนี่กระจ่างทันทีนะครับก็ต้องเป็นที่ว่าผมให้น้ำหนักไปที่อาจารย์คือเรื่องของการสอนเสริมด้วยครับ
สำหรับการวางแผนการเรียนของผมนะครับก็อันดับแรกก็คือผมจะดูว่า วันที่เปิดเทอมนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณถ้าเป็นเทอมที่หนึ่งนะก็จะประมาณเดือนธันวาคมนะครับก็จะเริ่มเป็นเดือนแรกในการที่จะเริ่มศึกษาด้วยตนเองโดยที่ตั้งเป้าว่าเนื่องจากว่าเราลงทะเบียนเรียนสามรายวิชานะครับต่อเทอมเนี่ยก็จะกำหนดว่าจากหนังสือเนี่ยประมาณ รายวิชาละหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตกประมาณเล่มละสองสัปดาห์นะครับแต่ก็จะเผื่อเอาไว้เป็นสี่เดือนนะครับส่วนเดือนสุดท้ายจะเอาไว้สำหรับการทบทวนเพื่อจะไปสอบนะครับ ส่วนเดือนที่หลังสอบนะครับอาทิเช่นสอบเดือนเมษายนหรือเดือนตุลาคมเสร็จเนี่ยจะมีเดือนพฤศจิกายนแล้วก็พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่จะคีปเอาไว้ว่างสำหรับการเคลียร์งานประจำครับ สำหรับการอ่านเอกสารคำสอนของผมนะครับก็จะเป็น เป็นเคล็ดลับของผมนิดหนึ่งนะครับก็คือ รอบรอบแรกเนี่ยก็จะอ่าน อ่าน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 สกรีนนะครับอ่านสกรีน ไปก่อนให้เราได้เกิดมีไอเดียเป็นภาพกว้างเป็นภาพกว้างนะครับส่วนรอบที่สองเนี่ยจะกลับมาดูในหัวข้อหลักว่าเช่น อย่างเทอมนี้ลงเรื่องของวิวิแพ่งวิอาญาเนี่ยนะฮะก็จะมาดูว่า หัวข้อหลักหัวข้อย่อยหัวข้อหัวข้อรองหัวข้อย่อยของแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนเข้าห้องสอบก็จะทวนเร็วๆอีกรอบนึงครับผม
เราอ่านทุกวันวันละสอง สองถึงสามชั่วโมง ถ้าเราอ่านทุกวันมันก็จะอ่านรู้เรื่องแต่ว่ามีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราต้องอ่านให้จบก่อนสอบหนึ่งเดือน ทุกเล่มที่เราอ่านเนี่ยเราต้องอ่านแรกๆเราอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ว่า เดือนสุดท้ายเดือนก่อนสอบเนี่ยเราเอามาอ่านอีกทีแล้วเราจะมีความรู้ความมั่นใจในการสอบ เข้าใจดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนสอบจะต้องอ่านนะคะก็คืออ่านมาก่อน หลังจากนั้นก็อีกหนึ่งเดือนก็มาทบทวนค่ะ
สำหรับการอ่านหนังสือนะครับตำราของมสธนี่เนื่องจากว่าค่อนข้างจะหนามากนะครับแล้วก็สามชุดวิชานี้ก็รวมแล้วก็หกเล่ม เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนเมื่อมาปุ๊บจะต้องวางแผนเลยว่าสี่สิบห้าหน่วย ผมจะต้องทำเวลา หน่วยหนึ่งจะต้องใช้เวลา มากน้อยเท่าไหร่กี่วันนะครับจะต้องเหมือนกับใช้คณิตศาสตร์เข้ามาก็คือต้องมาหารนะครับว่า วันหนึ่งได้เท่าไหร่ได้กี่หน้าหน่วยหนึ่งจะใช้กี่วัน แล้วจะต้องหลังจากที่วางแผนแบบนั้นจะต้องมีเวลาเหลือว่า จะต้องเหลือเวลาให้ทบทวนอย่างน้อยหนึ่งเดือนครึ่งที่จะทบทวนในอีกรอบหนึ่งครับ
การอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบนะคะในเมื่อหนังสือของสามชุดวิชาก็จะเป็นชุดวิชาละสิบห้าหน่วยดังนั้นก็ต้องอ่านซะก่อนว่าแนวคิดเป็นยังไงวัตถุประสงค์เป็นยังไงวัตถุประสงค์จะเป็นสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการให้นักศึกษาทราบดังนั้นก็คือเราต้องเกาะวัตถุประสงค์ไว้แล้วก็แนวคิดก็จะเป็นเหมือนความคิดรวบยอดที่อาจารย์สรุปมาให้เราดังนั้นคือเราต้องไปเปิดไส้ในของแต่ละหน่วยแต่ละตอนอีกว่ารายละเอียดเป็นยังไงอ่านจบพับหนังสือลงแล้วเราจะต้องกลับมาตอบวัตถุประสงค์ให้ได้ว่าที่อาจารย์ตั้งไว้วัตถุประสงค์ต้องการให้นักศึกษาทราบอะไรนะเราจะต้องตอบได้สิ่งนั้นคือเป็นสิ่งสำคัญเราต้องทำอย่างนั้นครบทั้งสิบห้าหน่วยเพราะว่าข้อสอบจะมีทั้งสองส่วนก็คือปรนัยและอัตนัยข้อสอบ ข้อสอบที่เป็นปรนัยก็จะมีออกทุกหน่วยหน่วยละสี่ข้อสม่ำเสมอดังนั้นก็คือเราจะต้องจะข้ามหน่วยไหนโดยหนึ่งไปไม่ได้แล้วข้อสอบปรนัยที่เราอ่านมาทั้งหมดก็จะเป็นรวบรวมเป็นข้อสอบอัตนัยอีกชั้นหนึ่งว่าถ้าเราไปเจาะอ่านเฉพาะหน่วยเน้น การมาทำข้อสอบอัตนัยก็จะไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งเป้าหมายไว้เนื่องจากว่า มันก็จะมีความบางประเด็นสำคัญที่เราอาจจะข้ามไป แล้วก็การทำโน้ตย่อ บางครั้งคือทำได้เป็นบางครั้งแต่สิ่งที่ทำได้ง่ายกว่าถนัดในใน รูปแบบของดิฉันก็คืออ่านใส่เทปเสียงจะเป็นแบบนั้นเพื่อที่เราจะกำหนดวรรคตอนของการอ่านลงน้ำหนักน้ำเสียงแล้วก็จะเป็นเสียงที่เราเราใช้เราของเราเองเราจะถนัด แล้วก็ฝึกเขียน การอ่านประมวลกฎหมายแล้วก็ฝึกเขียนออกมา ว่าประมวลกฎหมายนี้บอกว่ายังไงเรื่องนี้เขาเขียนว่ายังไงดังนั้นเมื่อเราท่องเข้าไปบ่อยๆเข้ามันก็จะซึมเข้าไปโดยอัตโนมัติทำให้สิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่เมื่อเราจะควักมาใช้ก็เหมือนเรามีอาวุธครบมือเมื่อใดที่ ข้อสอบออกมาเราก็เอ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรเพราะเรารู้แล้วเราก็ควักอาวุธให้มันตรงกับคำถามนั้นเราก็จะทำได้ดีค่ะ
ผมคิดว่าการหัวใจของการศึกษานะฮะไม่ว่าคณะใดหรือสถาบันใดเนี่ยก็คือการอ่านหนังสือหรือการศึกษานะครับอาจจะใช้สื่ออื่นๆเข้ามาที่ไม่ใช่หนังสืออาทิเช่นการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าการใช้ ซีดีมัลติมีเดียหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในของสำหรับมสธเนี่ยมีเอกสารประกอบการสอนแจกแจกให้ถึงบ้านนะครับก็จะก็ควรที่จะจะอ่านนะครับเพราะว่าข้อสอบอยู่ในนั้นแล้วก็นอกจากการทำข้อสอบผ่านเนี่ยเราจะได้ องค์ความรู้นะฮะจาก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 รายวิชานั้นจากเอกสารประกอบนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะเน้นๆให้ทุกท่านทราบเนี่ยก็คือว่าอาจจะต้องอ่านมากกว่าหนึ่งรอบนะครับแล้วก็สองก็คือการทำ short note เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าถ้าสามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราสามารถทวนก่อนเข้าห้องสอบแล้วเราจะเข้าใจองค์ความรู้เป็นองค์องค์กว้างนะครับ
น้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะถ้าเกิดมีความท้อแท้ให้คิดถึงว่า เรา คิดถึงเป้าหมายเราต้องไปถึงเป้าหมายให้ได้ และมีกำลังใจตั้งใจค่ะเพราะว่า ถ้าเราบริหารเวลาเป็น ทุกอย่างจะต้องสำเร็จเราต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องมีความมุ่งมั่น อย่าท้อแท้นะคะ
ผมคิดว่าเป็นมสธเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะครับที่ให้โอกาสกับ ประชาชนนะครับทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับหรือว่าทำงานมีงานประจำหรือว่าไม่มีงานหรือว่า อายุยังน้อยๆยังศึกษาอยู่ใน ระดับมัธยมหรืออุดมศึกษาทั่วไปนะก็สามารถศึกษาได้ถ้า บุคคลเหล่านั้นนะครับมีความสนใจในสาขาวิชาที่ศึกษานะครับโดยที่อาจจะต้องมี ความมุ่งมั่นนะครับที่จะ เรียนแล้วก็มีวินัยในการเรียนให้เพียงพอครับ